มาดูเรื่องของการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจในไทยกันบ้างนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับการแข่งขันค่ะ ผู้ประกอบการ SME นะคะ จึงได้พยายามที่จะระดมสมองกันค่ะ พร้อมกับชูแนวคิดพิซซ่าโมเดลยกระดับ SME รับมือการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลกนะคะ ติดตามรายงานนี้จากคุณนันทพรถาวระค่ะ
พิซซ่าโมเดลคือรูปแบบจำลองที่ผสมผสานการทำธุรกิจเพื่อความอยู่รอดของผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME ที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนำมาเป็นกลยุทธ์พัฒนาธุรกิจ SME ในช่วงสภาวะความไม่สงบทางการเมือง โดยโมเดลนี้ประกอบด้วย 6 แนวทาง เปรียบเสมือนพิซซ่า 6 ชิ้นในถาดเดียวกัน นั่นคือการพัฒนาการตลาดเฉพาะกลุ่ม กรอบแนวคิดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การบริหารการเงินอย่างชาญฉลาด กลยุทธ์เครือข่ายธุรกิจ การสร้างโอกาสทางธุรกิจ และกรอบความคิดที่ถูกต้อง ทั้งนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมั่นใจว่าโมเดลดังกล่าวจะสร้างความรู้แก่ SME และภาคอุตสาหกรรมไทย รวมถึงเตรียมรับมือสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพื่อปรับตัวตามเทคโนโลยี และเข้าถึงแหล่งเงินทุนสนับสนุนในภาวะฉุกเฉิน ตลอดจนสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างประเทศในภาคอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมไม้และเครื่องเรือนนับว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้เข้าประเทศไม่ต่ำกว่าปีละ 60,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งมูลค่าการส่งออกของปีนี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง5% นะคะ ถ้าหากว่าผู้ประกอบการ SME นั้นมีการดึงโมเดลพิซซ่ามาปรับใช้ เพื่อเพิ่มกลยุทธ์และศักยภาพในการส่งออกไทยให้เข้มแข็งขึ้น ขณะที่นายจิรวัฒน์ตั้งกิจงามวงศ์นายกสมาคมธุรกิจไม้ยอมรับปัญหาทางการเมืองขนาดนี้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและลูกค้า ดังนั้นเพื่อความอยู่รอดของผู้ประกอบการ จึงควรพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
มีสิครับ ตอนนี้ก็บอกว่าเราจะเริ่ม AEC AEC เนี่ยประเทศอื่นเขาพร้อมหมดแล้วเราเกิดสถานการณ์ที่เรายังตึงเครียดอยู่ทำให้เราอาจจะเสียโอกาสในช่วง AEC ที่จะเข้ามา เพราะเราต้องกลับมาแล้วในการเตรียมตัว เพราะว่าคู่แข่งก็เตรียมบุกประเทศไทย อย่าลืมนะครับว่าประเทศเราเป็นประเทศตลาดนะครับหมายถึงว่าทุกอย่างก็อยากจะเข้ามาหาประเทศไทยเพื่อจะไปขายที่ประเทศไทยนะครับถ้าเราปกป้องตลาดตัวเองไม่ได้เราก็จะเสียโอกาสตรงนั้น เพราะฉะนั้นพวกอุตสาหกรรมขนาดเล็กขนาดกลางพยายามจะรวมตัวกันนะครับเพื่อจะพัฒนาตัวเองในกลุ่มไม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มไม้นะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับผม ก็เป็นตัวตั้งให้เราได้คิดนะครับ จะเห็นเป็นภาพที่เดินต่อได้นะครับ แล้วเราจะเอาจิ๊กซอว์วันนี้นะครับมารวบรวมและทำเป็นรายงานสรุปต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปพัฒนาอะไรได้ต่อนะครับ
ด้านมุมมองของประธานสภาสถาบัน และกรรมการบริหารสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ TDRI เห็นว่าภาค SME ของไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ต้องปรับตัวพัฒนาไปสู่การปรับปรุงมาตรฐาน หาโอกาสทางการตลาด และเพิ่มคุณภาพการผลิตไปพร้อมๆกัน
ซึ่งกรณีอย่างนี้เนี่ยนะฮะเป็นกรณีที่ SME จำเป็นที่จะต้อง ปรับปรุงประสิทธิภาพ แล้วก็แสวงหาพันธมิตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการนำเอาวิชาการความรู้ที่ทันสมัย เข้ามาดำเนินการ ก็เป็นเรื่องที่ สำคัญมากนะฮะแล้วก็อาจจะไม่ง่ายนัก แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลา แต่ก็จำเป็นมิฉะนั้น SME ก็จะอยู่ในภาวะที่ มีความอ่อนแอนะครับ แล้วก็เมื่อมีความอ่อนแอก็จะไม่สามารถที่จะ ต่อสู้นะกับภาวะผันผวนต่างๆ ที่จะเป็นเรื่องปกติของโลก
ปัจจุบันทั่วโลกกำลังให้ความสนใจเอเชีย โดยเฉพาะจีนและอินเดีย ดังนั้นการกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคจึงเป็นสิ่งสำคัญ เช่นเดียวกับการปรับตัวเพื่อรองรับการแข่งขัน เพื่อความอยู่รอดของ SME ไทย กรกิจอินกองงามถ่ายภาพ นันทพร ทวระ TNN24 รายงาน